แม่คุณชิปครับแป๊บเดียว4
ครับ
เดือนแล้วนะฮะ
4 เดือน 12 วันแล้ว
ใช่ฮะนับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารในประเทศเมียนมาขึ้นเนี่ยดูเหมือนความพยายามทั้งแรงกดดันจากตะวันตก
เกือบ4 เดือนครึ่ง ครับ ใช่ ครับ
ทั้งเสียงสนับสนุนจากประเทศจีนหรือความพยายามของอาเซียนเองก็ตามเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีพัฒนาการในทางที่ดีในเมียนมาสักเท่าไหร่นะ
พอพูดถึงจีนปั๊บจี๊ดขึ้นมาเลยนะ
ยังไงฮะ
เพราะมันมีข่าวเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยอาเซียนพยายามที่จะลงชื่อกันนะ
ครับ
คัดค้านร่างมติของสหประชาชาติที่บอกว่าจะคว่ำบาตรการขายอาวุธให้กับเมียนมา
อ๋อ
อาเซียนทั้ง9ประเทศยกเว้นเมียนมาเนี่ย
ครับ
ล็อบบี้กันเลยบอกว่าขออย่าให้ใช้มาตรการนี้ เขาบอกกันเลยฮะเขาบอกว่าต่อให้มาตรการคว่ำบาตรจริงๆอาวุธจริงๆเนี่ย
ยังไงฮะ อืม
มันทำอะไรไม่ได้หรอก
อ๋อ
เพราะจีน กับรัสเซียเป็น2ประเทศใหญ่ที่ส่งอาวุธให้กับเมียนมา
อืม
ท่าทีคนจีนก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่อยากจะไปวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้น
ครับ เขาจะใช้ว่าไม่แทรกแซงกิจการภายในครับ
ไม่แทรกแซงเพราะฉะนั้นต่อให้มีมาตรการนี้ออกมาก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน
อืม
อีกคนหนึ่งก็บอกว่าดีแล้วที่ไม่ต้องไปคว่ำบาตรเพราะว่าถ้าหากใช้มาตรการคว่ำบาตรเนี่ยกองทัพเมียนมามินออนไลน์เนี่ยอาจจะเกิดปฏิกิริยาแข็งข้อขึ้นมา
อืม
เป็นการแทรกแซงกิจการภายในเขาเพราะฉะนั้นอาเซียนก็เห็นพ้องกันว่า
อ๋อ
ไม่เห็นด้วยกับมติของ UN ที่จะให้คว่ำบาตรเมียนมาเรื่องการค้าอาวุธนะครับ
อืม
นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ครับแต่พัฒนาการเองก็อาจจะช้าไปซะหน่อยไม่เหมือนเรื่องการดำเนินคดีกับองซานซูจีนะคุณชิปนะ
ครับ ครับ เป็นไงบ้าง
ผมเห็นมีคดีใหม่ๆเกิดขึ้นแทบทุกวันถ้ารวมโทษของซูจีตอนนี้ถ้าเกิดผิดทุกคดีเนี่ยนะเขาบอกไม่ต่างอะไรกับการจำคุกตลอดชีวิต
ครับ ครับ โอ
ปัจ้จุบันเนี่ยซูจีอายุ75แล้ว
ครับ
และถ้าเกิดอาจเจอโทษจำคุกไปสมมติ25ปีเนี่ยแค่นี้ถึง100ปีแล้วอ่ะ
หมดแล้ว คงหมดเครื่องหมดน้ำยาเพื่อง่ายนะฮะหมดความสามารถที่จะมาต่อกรกับทางกองทัพได้แล้วแต่มีเรื่องหนึ่งพูดถึงซูจี
ใช่ฮะ อืม ครับ
นึกถึงนโยบายตอนที่มีการปราบปรามโรฮิงญาหรือว่าขับดันโรฮิงญาให้ออกจากนอกประเทศเนี่ย
อ๋อเป็นเรื่องที่ทำให้ซูจีนี่ภาพลักษณ์เสียเลยในเวทีโลก
ถูกกดดันมากถึงกับถูกริบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเลยนะแต่วันนี้ล่าสุด
ใช่ครับ
เขาเรียกรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ของเมียนมาเนี่ย
ที่เป็นคู่ขนาน
ใช่
ครับ
ออกข้อเสนอใหม่นะคืออยากจะให้โรฮิงญาเนี่ย จับอาวุธขึ้นต่อสู้กับกองทัพเมียนมาเลยนะ
อืม
คือถ้าหากทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ย ทางรัฐบาลชั่วคราวรัฐบาลเงา
อืม
รัฐบาลคู่ขนานเนี่ย บอกว่าจะคืนสัญชาติให้กับชาวโรฮิงญาในฐานะเป็นพลเมืองเมียนมาด้วย
โอ้โห
อันนี้ก็ถือว่าเป็น กุศโลบายกโลบายก็แล้วแต่นะครับซึ่งไม่ทราบว่าจะเป็นจริงได้หรือเปล่าเพราะว่าต้องมาลืมว่าตัวนี้ถ้าหากว่าสามารถทำสำเร็จเนี่ยอย่างน้อยชาวโรฮิงญา
ครับ อา
740,000 คนเนี่ย
ครับ
อาจจะได้กลับมาที่พม่าเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าก็มีข้อแม้จากโรฮิงญานะครับเขาบอกว่า
ยังไงฮะ
ขณะนี้ไม่มีตัวแทนของโรฮิงญาไปนั่งอยู่ใน
อ๋อ
รัฐบาลเอกภาพของเมียนมาเลย
เห็นมีหลายชาติพันธุ์แต่ไม่มีชาวโรฮิงญา
ครับ ใช่ครับ
อ๋อคือมีความจริงใจขนาดไหนหรือว่าจนตรอกถึงต้องไปชวนโรฮิงญามาเป็นพวก
มีคำหว่านล้อมที่น่าสนใจนะโรฮิงญาบอกดีใจนะที่รัฐบาลเอกภาพเนี่ยไม่เรียกโรฮิงญาว่าเป็นมุสลิมจากยะไข่
ยังไงฮะ อ๋อ
แต่เรียกว่าโรฮิงญาแทนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นความพยายามของหลายฝ่ายที่ต่อต้านกองทัพที่จะร่วมมือกันเป็นกองทัพประชาชนอันนี้ก็เป็น
ครับ ครับ
เรียกว่าพัฒนาการที่น่าสนใจ
ใช่ครับเราอาจจะเห็นความคืบหน้าหรือว่าความเคลื่อนไหวในเรื่องของการเมือง
ครับ ครับ
ในเมียนมาเนี่ยติดตามกันทุกวันแต่ในอีกแง่หนึ่งถ้าพูดถึงประเทศไทยที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านติดกับเมียนมาแล้ว
ครับ
ก็ต้องดูในมุมของการทำธุรกิจการประกอบกิจการของคนไทยที่เขาก็มีการทำธุรกิจกับเมียนมาเนี่ยหลายคนทำมาทั้งชีวิตอ่ะ
โหเรื่องใหญ่ ครับ ใช่ครับ บางคน30กว่าปี
ใช่
อย่างเช่นคนคนหนึ่งซึ่งเราเคยมาสัมภาษณ์คุยกันแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆคือคุณกริช
ใช่ครับ
อึ๊งวิฑูรสถิตย์เนี่ย
ครับ
ท่านเป็นประธาน สภาธุรกิจไทยเมียนมาไปทำธุรกิจอยู่นั่น30กว่าปีนะวันนี้จะไปฟังตัวจริงเสียงจริงได้พูดถึงว่าขณะนี้โอกาสที่จะทำธุรกิจให้เดินหน้าต่อไปได้มีมากน้อยแค่ไหนด้วยครับ
สภาธุรกิจ กลับไปติดตามกันครับ คุณกฤษครับเราคุยกันมาคราวที่แล้วตอนนั้นเนี่ยการรัฐประหารที่เมียนมาเพิ่งจะเกิดขึ้นไปไม่นาน
ครับ ใช่แล้ว
ตอนนี้นี่เวลาผ่านไปแป๊บเดียวกว่า4เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างคุณกฤษครับเป็นไปอย่างที่หวังหรือเปล่าหรือว่าแย่กว่าที่คิดดีกว่าที่คิดยังไงครับสถานการณ์ในเมียนมาตอนนี้ครับ
ครับ ครับ
คือวิวัฒนาการของ การเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะไปเร็วฮะคุณปิงแล้วก็
ครับ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างนี้มันเปลี่ยนเร็วมากแล้วก็ จากการที่ทาง ภาคชาติตะวันตกเนี่ย เริ่มที่จะออกมามี action กันมากขึ้นแล้วก็
ครับ
ประเทศในอาเซียนเองก็ได้เริ่ม action มากขึ้น รวมทั้ง มีการประชุมผู้นำ อาเซียนที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียอย่างที่เราทราบกันนะครับวันที่
ครับ
24 เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะครับครับผม
ครับ
จะถามว่า จะเลวร้ายกว่าเดิมหรือว่าจะเกินกว่าความคาดหมายหรือไม่ผมก็คิดไว้อยู่แล้วนะครับว่ามันก็คงจะประมาณนี้ครับ
ครับ อะไรครับที่คุณกฤษมองว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะดีขึ้นในบทบาทของอาเซียนเพราะว่าโดยภาพรวมส่วนใหญ่เรามักจะได้ข่าวว่าอาเซียนไม่ประสบความล้มเหลว
อืม
ประสบความล้มเหลวนะครับในมุมมองของนักวิเคราะห์เยอะแยะมากมาย
ครับ
มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่คุณกฤษมองว่าเป็นความคืบหน้าจากอาเซียนเอง
คือตอนนี้ก็ทาง มีการประชุม ผู้นำอาเซียน ทางด้าน รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของอาเซียนเนี่ย
ครับ
ร่วมกับทางรัฐมนตรี ต่างประเทศของจีน
In this important year, I hope that we can gather to handle differences
เมื่อ 2 วันที่ผ่านมา นะครับ ก็ได้เห็นภาพกัน
and actively discuss how we can boost cooperation,
แล้ว ว่าก็ทุกคนมีความจริงใจที่อยากจะแก้ไขปัญหาของเมียนมาแต่
strengthen ASEAN centrality, maintain an open and inclusive.
ว่าสถานการณ์ในเมียนมาเองเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะยังไม่เอื้ออำนวยในการที่จะได้รับการแก้ไขเท่าที่ควรนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามนะฮะ
ครับคุณกฤษครับอย่างอาเซียนเองที่ผู้นำเขาประชุมกันและออกมาเป็นฉันทามติ 5 ข้อ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าจะต้องให้มีทูตพิเศษให้ทูตพิเศษเนี่ยสามารถเข้าไปในเมียนมาได้ต้องยุติความรุนแรงให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาเจรจากันต้องมีความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเนี่ยเข้าไปยังประเทศเมียนมาตั้งแต่ประชุมกันเมษายนใช่ไหม
อ่า ครับ อืม ใช่ครับ24 เมษายน
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยทางมินอองไลน์เองก็เหมือนรับฟังแต่ก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะไปปฏิบัติถามจริงๆคุณกฤษครับคิดว่าอาเซียนสามารถผลักดันเมียนมาเนี่ยได้ขนาดไหนครับ
ความคิดเห็นของผมผมคิดว่า เมียนองไลเองเนี่ย ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ของ
敏昂莱在采访中表示，军事政变不是形容今年月份缅甸突发事件的正确用语。
สำนักข่าวฟีนิกซ์นะครับว่า ท่านพร้อมที่จะให้เข้าไปนะครับแต่ว่า
鉴于去年11月国内大选有明显舞弊乱象，军方按照宪法对国家进行过渡性管理，管理期或超过一年。
ก็ยังไม่ ตอนนี้คือ ผู้นำอาเซียนเนี่ย การแต่งตั้งตัวแทนพิเศษ ตอนนี้ยังไม่ได้ตกผลึก
至于是否会修改宪法，他这样说。
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่เห็น
ကျွန်တော်တို့ ကတော့ ကျွန်တော် တပ်မတော်ကလက်ခံထားတာတော့
ข่าวว่าจะมีการ เข้าไปแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า
ပါတီစုံဒီ မိုကရေ စီစနစ် နဲ့
ท่านก็บอกว่าท่านพร้อมที่จะให้เข้ามาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังเป็นอุปสรรคในการเข้าไปก็คือเรื่องของ
Federal ကို အခြေခံ တဲ့
flight นะฮะเครื่องบินเนี่ยที่จะเข้าไปคงจะต้องเป็น charter flight ที่เข้าไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางส่วนของ CDM หรือว่าส่วนของ NLD นะผู้ที่มีส่วนร่วม หรือว่ารัฐบาลเงาที่แต่งตั้งขึ้นมาเนี่ย จะเข้ามาร่วมหรือไม่หรือว่า จะยังบอยคอตอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็
ครับ
ยังไม่ได้แสดงท่าทีออกมาชัดเจนว่าจะเข้ามาร่วมอย่างไรนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
วันนี้มีตัวละครใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่น ชนชาติพันธุ์ที่ออกมาประท้วงอีกออกมา โจมตีหรือว่าก่อกวนทางฝั่งชายแดนหรือว่าฝั่ง
ကိုဟပ်ယူ တိလား ကိုဟပ်ယူ
รัฐต่างๆที่อยู่
ครับ
အကောက်တိလား
นอกเขตนะครับที่ห่างไกลออกไปเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นหนึ่งในอุปสรรคเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนถ้าสมมุติว่าหวังดีกับประเทศชาติหรือว่าอยากจะให้ประเทศชาติมีความสงบ ผมว่าน่าจะลด ดีกรีความร้อนแรงตรงนั้นลงไปสักนิดนึงแล้วก็ทุกคนเข้ามานั่งจับเข่าคุยกันผมว่าน่าจะความเป็นไปได้ถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ ครับ เห็นว่าตอนนี้เองเมื่อไม่นานมานี้นะฮะเห็นเลขาธิการอาเซียน
อ่า
รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของบรูไนที่เป็นประธานอาเซียนปีนี้ก็ได้เดินทางเข้าไปที่เมียนมาแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
พอจะมีสัญญาณบวกอะไรออกมาไหมฮะ
ก็มองดูว่ามันก็
ကနေ တွေ့ဆုံ ဆွေးနွေး
น่าจะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่านได้เดินทางเข้าไปนะครับออกมาก็
ဆောင်ရွက် မှုအခြေအနေ တွေကို ရှင်းလင်း ပြောကြား ပါတယ်။ ဒီနောက် ကျင်းပမယ့်ရွေးကောက်ပွဲနဲ့ စပ်လျဉ်း ပြီး ဆက်လက်ဆောင်ရွက်မယ့်ကိစ္စ ရပ်
ข่าวก็ยังไม่ออก แถลงการอย่างชัดเจนนะมีให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ
အာဆီယံ ကနဦး ဆုံးဖြတ် ပြီး
เราคงจะต้องรอดูแถลงการออกมา
အကြံပြုချက်များ အကောင်အထည်ဖော်ရေးကိစ္စ
อย่างเป็น
ပြင်သစ်နိုင်ငံ ရောဂါဆောင်ရွက်
ทางการก่อนดีไหมครับดังนั้นเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่ง
အတွက် အာဆီ ယံစ တဲ့ နိုင်ငံ ဆောင်ရွက် နိုင်ငံ
นะครับตอนนี้คือยังมองไม่ออกอะไรยังมองไม่เห็นทั้งนั้น
ครับ
ครับในเชิงธุรกิจพอจะมองออกไหมครับว่าเริ่มจะมีโอกาสที่จะเข้าไปทำธุรกิจปกติได้สักเมื่อไหร่ครับยังไงครับ
ตอนนี้การค้านะฮะในย่างกุ้งหรือว่าในเมียนมาเองเนี่ยก็เริ่มมีการค้าเกิดขึ้นแล้วนะเพียงแต่ว่า เรื่องของสถาบันการเงินที่ยังกระปิดกระปอยอยู่หรือว่าการส่งออกเงินนะการโอนเงินออกต่างประเทศหรือว่าการชำระเงินชำระหนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ยากแล้วก็เงินสดเองก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับทางฝ่ายของรัฐบาลเองก็เป็นห่วงว่า
ครับ
ถ้าหากว่ามีการถอนหรือว่าเบิกเงินออกมาเยอะๆนะฮะหรือว่าแห่กันไปถอนเงินนะครับ โอกาสที่สถาบันการเงินจะล่มเนี่ยมันจะมี นะถ้าหาก
อืม
สถาบันการเงินล่มลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับคราวนี้ก็ เศรษฐกิจก็คงจะไม่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการคือปล่อยเงินสดออกมาน้อยๆนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ประเด็นก็คือว่าการค้าภายในประเทศเมียนมาวันนี้เนี่ยยังมันเกิดปัญหาเรื่องของกระแสเงินที่อยู่ในระบบเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับก็ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ การควบคุม การส่งออกของเงินเนี่ย ยังเข้มข้นมากกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่บริษัทผมเนี่ย ไปเข้าแถวขอโอนเงินเนี่ยเรายื่นไป1 ล้านเหรียญเนี่ยเราได้มาแค่ 10,000 เหรียญ
โอ้โฮ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เงิน US ดอลลาร์ค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับ จะเป็นด้วยเหตุผล
ครับ
จากกลไกของการควบคุมนะของทางรัฐบาลหรือว่า เหตุผลจากกลไกการตลาดอันนี้เราไม่อาจก้าวล่วงนะครับว่า
ครับ
จะเกิดจากเหตุผลอะไรครับ
พูดถึงการทำธุรกิจของคุณกริชเองอะฮะ4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกระทบหนักขนาดไหนแล้วการปรับตัวล่ะครับทำยังไงบ้างครับ
ตอนนี้กระทบหนักมากครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก 25% นะฮะคุณปิง
อืม
นะก็ตอนนี้ก็คือเราก็พยายามที่จะรัดเข็มขัดตัวเองให้มากที่สุดนะครับก็คือ ส่วนไหนที่ work from home เราก็จะปล่อยให้ work from home ไปเพราะว่าถ้า work from home เนี่ยเรายังจ่ายแค่ 30% ก็ยังพอได้ การค้ามันลดลงไปเยอะนะครับก็ค่อนข้างจะลำบากนะ
ครับผมติดตามความเคลื่อนไหวของสภาธุรกิจไทยเมียนมาซึ่งคุณกฤษเป็นประธานอยู่เนี่ยนะครับเห็นว่ามีความพยายามในขอที่จะให้ทางรัฐบาลไทยให้ซอฟท์โลนพวกเงินกู้ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ได้รับเสียงตอบรับจากสมาชิกมากน้อยแค่ไหนครับในการที่ต้องกู้เงินจากรัฐบาลไทย
ครับ ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสมาชิกที่ อยู่ในประเทศเมียนมาหรือว่าทำธุรกิจต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
ครับ
การขอโลนจากทางแบงก์เนี่ย ค่อนข้างจะลำบาก
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราประกาศออกไปเนี่ยปรากฏว่า คนที่เข้า มาขอยื่นขอโหลดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยต่ำกว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะนะครับ แต่ว่า
ครับ
จากการสอบถามไปทางสมาชิกต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
สมาชิกค่อนข้างจะกังวลเพราะว่าเขากังวลว่าเขายื่นไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้รับการอนุมัติเพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์ตรงนั้นสภาธุรกิจไทยเมียนมาเองวันที่ 24 ที่จะถึงนี้
ครับ
เราก็มีจะจัดสัมมนาอีกรอบหนึ่งให้กับผู้ประกอบการนะครับว่า
ครับ
เราเชิญผู้ประกอบการทั้งหมดที่ทำธุรกิจกับประเทศเมียนมา
ครับ
เข้ามา ดูนะครับแล้วก็เข้ามารับฟังแล้วทางเราเนี่ยเราจะเชิญ ผู้ประกอบการที่ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า เขาทำกันอย่างไรหรือว่าเขายื่นขอเอกสารเนี่ยแต่เวลาติดขัดแล้วจะต้องแก้ไขยังไงนะครับอันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้กับผู้ประกอบการเนี่ยก็ขอฝาก
ครับ ครับ
เรียนเชิญไปทางรายการนี้ด้วยนะครับว่า
ใช่ครับ
ถ้าหากว่า ผู้ประกอบการที่มีธุรกิจเกี่ยวพันกับทางประเทศเมียนมาหรือประเทศ CLMV เนี่ยก็สามารถเข้ามารับฟังการสัมมนาตรงนี้ได้นะครับติดต่อไปที่ทางสภาธุรกิจไทยเมียนมาได้เลยนะครับก็ตลอดเวลา
อืม ครับ ครับคุณกริชครับผู้ประกอบการเองที่ทำธุรกิจกับเมียนมาเนี่ยก็คงจะมีตั้งแต่รายใหญ่มีรายเล็กมีรายย่อยผลกระทบที่เกิดขึ้นรายย่อยเองจะเจ็บหนักกว่ารายใหญ่หรือเปล่าแล้วมีใครที่ถอดใจถึงขั้นแบบไม่ทำไม่ไปต่อแล้วขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ก็มีครับก็มีหลายรายทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ทิ้งเลยก็มีครับก็เริ่มมีแล้วแต่ว่าไม่เยอะฮะไม่เยอะ
ครับ
เพราะว่าผมก็พยายามที่จะบอกกับทุกๆฝ่ายว่าทุกๆผู้ประกอบการทุกท่านว่า ถ้าท่านทิ้งเนี่ยท่านก็ต้องโยนหมดเลยก็คือหายไปเลยนะเหมือนโดนโยนทิ้งทะเลไปเลยเพราะงั้นนะ ทนอีกนิดนึงหรือว่ารอสถานการณ์หรือว่าท่านจะปิดชั่วคราวหรือยังไงเนี่ยก็ทำได้นะครับแต่อย่าทิ้งทรัพย์สินเพราะทรัพย์สินถ้าทิ้งไปแล้วก็หายเลยนะครับตรงนั้นต้องเรียนว่า ในวิกฤตนะมีโอกาสนะแล้วโอกาสที่ดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคู่แข่งจะน้อยนะ เราก็สามารถที่จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าท่านมี connection หรือว่าท่านมีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วหรือว่าท่านค้าขายกันได้อยู่แล้วเนี่ยท่านทิ้งไปมันก็เปล่าประโยชน์นะครับสิ่งที่สร้างมา ตั้ง10 ปีนะตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ย10 กว่าปีมาแล้วเนี่ยแล้วจะทิ้งไปเหรอนะอันนี้คือสิ่งคำถามที่ผมพยายามที่จะถามน้องๆแล้วก็ให้สติ
ครับ
นะแล้วนั้นเนี่ยเขาทะเลาะกันอยู่ก็ต้องปล่อยเขานะครับแล้วก็เราเองเราเป็น เพื่อนบ้านที่เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับเขาแค่นั้นเองนะครับ เราก็คงจะต้องทำใจครับ
ครับ
เมื่อกี้คุณกฤษพูดถึงความช่วยเหลือจากฝั่งไทยซึ่งโอเคพอมีความหวังนะครับแต่ในความเคลื่อนไหวทางรัฐบาลของมินออนไลน์เนี่ย มีสัญญาณอะไรบางอย่างไหมครับว่าอยากจะช่วยธุรกิจหรือเศรษฐกิจที่ล้มเหลวมากขนาดนี้ครับในนโยบายของมินออนไลน์ครับ
ณวันนี้เนี่ยท่านเองท่านพยายามที่จะปกป้องธุรกิจที่อยู่ภายในประเทศให้มากที่สุดนะครับยังสังเกตเห็นจากการที่ออกประกาศออกมา3ฉบับนะฮะฉบับแรกก็ประกาศที่บอกว่าห้ามนำเข้าสินค้าห้ามหมวดหมู่นะครับแล้วก็ต่อมาก็มีฉบับที่2ตามมาห้ามรถมอเตอร์ไซค์ข้ามแล้วก็ เมื่อวันที่4มิถุนายนก็คือเมื่อไม่กี่วันนี้ครับก็ สั่งห้ามไม่ให้สินค้าประเภทสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันเนี่ย
เออๆ
ข้าม ขายข้ามแดนแบบใช้ ITC card นะครับให้กับผู้ถือ
อ๋อ
ITC card นี่ไม่ได้ต้องข้ามแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ให้เป็นเฉพาะรายใหญ่เท่านั้นนะครับนี่ก็เป็น
เออ
ทรายที่ ออกมาทางภาครัฐว่าเขาเริ่มที่จะปกป้องนะครับปกป้องผู้ประกอบการที่ ดำเนินธุรกิจอยู่ในประเทศนะครับ ในลักษณะคือห้ามนำเข้าแล้วก็ให้ไปใช้สินค้าภายในประเทศนะ
ครับ อืม
โดยเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับก็ต้องให้กำลังใจนะครับสำหรับคุณกฤษด้วยรวมถึงคนไทยที่ไปทำธุรกิจที่เมียนมาเราก็คาดหวังนะครับอาเซียนก็คาดหวังเราเองก็คาดหวังว่าขอ
ครับ
ใช่ครับ
ให้สถานการณ์มันคลี่คลายโดยสันตินะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณกฤษมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ชัดเจนนะครับความเชื่อมโยงระหว่างไทยกับเมียนมามันสัมพันธ์กันจริงๆนะครับธุรกิจไทยที่นั่นเดือดร้อนนะครับแล้วก็แน่นอนว่าคนเมียนมาเองก็เดือดร้อนมากแม้แต่ตัวแทนของรัฐบาลเอกภาพบอกเลยนะครับว่าปัญหาของเมียนมาก็คือปัญหาของอาเซียนด้วยเพราะฉะนั้นมันหนีกันไม่พ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องของเมียนมาอย่างที่ว่าเมื่อไรจบก็ไม่รู้
ครับ อืม ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นในเมียนมามีทางออกอย่างสันติได้นี่ก็จะถือเป็นความสำเร็จของอาเซียนด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะพาไปดูเรื่องที่ใกล้ตัวกับท่านผู้ชมทุกคนมากๆเลย
ครับ ครับ ครับ
นั่นก็คือเรื่องของน้ำมันฮะทุกคนก็ใช้รถใช้ถนนกันหมดแต่ทีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนับจากนี้ไปเขาบอกราคาน้ำมันเป็นขาขึ้นแต่จะขึ้นขนาดไหนจะขึ้นถึงขั้นเท่ากับยุคก่อนโควิดเลยหรือเปล่าช่วงหน้ามีคำตอบครับ
อ่า ใช่ ครับ อ่า ครับ